สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวาก
ขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
สุ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมการังกโรมะเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตังโกปนะภะคะวันตัง
เอวังกัลยาโนเกติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุส
สานัง
พุทโธภะคะวา ติ
มยังพุทธาภิกิติงกโรมะเส
พุทธวารหันตวรตาทิโกนาภิโยโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โอเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปะทมานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง พุทธัสสะหัสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม พุทธัสสะหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริตสามีพุทธัสเสวสุโพธิตัง นาทิเมสลนังอัญญังพุทโธเมสลนังวลัง เอเตนะสัจวัชเชนวัตยังสัตตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตจะสา กายเยนวาจายวเจตสวาพุทเทกุกมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอัจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวพุทเท
หันตมยังธัมมานุสตินยังกโรมะเส
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ
หันตมยังธัมมาภิกิติงกโรมะเส
สวากขาตตาทิโกนโยควเสนะไสโย โยมาคปากาม
นิย
ติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถาธาลิธาลี วันทามหังตมะอารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรนังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติตานังวันทามิตังสิเลนัง ธัมมัสสะหัสสมิทาโสวธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขสกาตาจวิทาตาจหิตัสสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสรีรัญชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิธัมมาเสวสุธัมมตัง นาติเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวลัง เอเตนะสัจวาเจนวัตยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเม
มเหสุงตัส
กายเยนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกมังปกตังมยยังธัมโมปฏิคันหาตัวชยันตังกาลันตะเลสังวลิตุงวะธัมเม
อันตมยังสังฆานุสตินยังกโรมะเส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกลนิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
ยังสังฆาภิกิติงกาโลมาเส สัท
ธรรมโชสุปฏิปติกุณาทิโยโต โยธาปิโตอริยปุคลาสังฆเสโท ศีลาทิธรรมปวลาสยกายกิโต วันธามหังตมริยานกนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสลนังเขมโมตตมัง ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง สังฆัสสาหัสมิทาโสวสังโฆ สามิกิสโร สังโฆทุกขาสกาตาจวิทาตาจหิตัสสเม สังฆัสสาหังนิยาเทมิสรีรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสลนังอัญญังสังโฆเมสลนังวลัง เอเตนะสัจวัจเจนวัตเตยังสัตตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนวาจายาวเจตสาวา สังเคกุกมังปะกตังเม สังโฆปฏิคันหาตัวเทียนตังกาลันตะเลสังบริตุงวะสังเค